โอเคครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ของช่อง PapieChannel นะครับผม ส่วนทางด้านคลิปนี้ผมจะมา แนะนำของที่จะใช้ในการตีบอสนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ จะทำคลิปการรีวิวการตีบอสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เรามาเริ่มจากของชิ้นแรกที่เราจำเป็นต้องใส่ก่อนเลย ก็คือของทั่วๆไปนะครับ เป็นของเทคนิคหรือว่าของกายภาพตามอาชีพนะครับ สามารถไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับ ว่าอาชีพไหนต้องใส่ ของอะไรนะครับ ผมได้ทำไว้แล้วเนาะในส่วนของคลิปแรกนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นไอเทมกินนะครับผม สิ่งที่จำเป็นมากที่สุดเลยก็คือนี่นะครับ เซรุ่มเพิ่มพลังหรือว่าเซรุ่มเพิ่มสมาธินะครับผม แล้วแต่ว่าเราเล่นกายภาพหรือว่าเทคนิคเนาะ ส่วนชิ้นที่2เลยที่ขาดไม่ได้ก็เป็น เนื้อติดมันย่างจิ้มแจ่วนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มความรุนแรงของการ critical ขึ้น 5% นั่นเอง เอ้ย เพิ่ม 10% นะครับ ขอโทษที แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็น สอดอที่น่าจะย่อจากโซดาหรือเปล่า เพราะว่ามันจะสามารถรักษาสถานะสตาร์ได้นะครับ ก็คือน้ำกระป๋องสีเขียวนั่นเอง ไอเทมหลักๆที่เราใช้ในการตีบอสก็มีเท่านี้นะครับผม แล้วก็วันนี้มีแขกรับเชิญเป็นคุณหมีบ้านและก็ พี่นัทนะครับ ส่วนทางผมจะเล่น2ตัวนะครับ เป็น PapieGamer กับตัวละครลับนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราตัดไปชมการตีบอสแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ timer ไว้ให้ด้วยนะครับ ว่าเราใช้เวลาตีไปทั้งหมดกี่นาที โอเคไปชมกันเลย 3 2 1 ไป โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ ตีบอส วัวนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Papie Channel ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้คอนเทนต์อะไร หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย โอเคครับผมไปแล้วครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ